เป็นเรื่องราวของชายแซ่โหในวัย ยี่สิบห้า ปี จากมณฑลเหอหนานของจีน ที่ใช้เงินจำนวน ห้าจุดหนึ่ง แสนหยวน หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทไปกับการจัดงานแต่งงาน ซึ่งเงินจำนวนนี้ครอบคลุมถึงค่ารถยนต์ ค่าใช้จ่ายรวมถึงค่าสินสอด แต่หลังจากที่แต่งงานกันได้เพียงแค่ สามสิบสาม วัน ฝ่ายหญิงก็มีการเก็บข้าวของกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่ โดยนายโหและเจ้าสาวรู้จักกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านการแนะนำของแม่สื่อ เมื่อได้พบหน้ากันก็ตกหลุมรักกันในทันที และได้มีการมั่นหมายในอีก สาม วันถัดมา ซึ่งเงินที่ใช้ในการจัดการแต่งงานก็มาจากเงินออมของเขาและพ่อกับแม่ มีเงินจากการทำงานพิเศษและเงินที่ยืมญาติอีก หนึ่งแสนหกหมื่น หยวน หรือราวๆ แปดแสน บาท โดยนายโหได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่มีการขัดแย้งกัน เพราะว่าภรรยานั้นเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน เพราะตนเองนั้นเผลอหลับไป ในขณะที่ภรรยานั้นเลิกงานในตอนดึก ทำให้เธอเข้าบ้านไม่ได้ทั้งคืน จนเป็นสาเหตุทำให้มีปากเสียงกัน ต่อมานายโหได้ยื่นเรื่องขอหย่ากับศาลท้องถิ่น แต่กลับถูกปฏิเสธไป เพราะฝ่ายหญิงอ้างว่ามีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขดี เขาจึงได้อุทธรณ์ต่อ ศาลจึงนัดอ่านคำพิพากษาในเดือนมกราคมปีหน้า และเพื่อให้เวลานั้นไม่สูญเปล่า เขาจึงเริ่มแคมเปญทวงเงิน เรียกร้องสินทรัพย์มูลค่า หนึ่งจุดสี่ แสนหยวน หรือประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาทขึ้นจากฝ่ายหญิง ด้วยการแขวนป้ายบนรถและเปิดลำโพงดังสนั่นหน้าบ้านของภรรยา โดยเจ้าตัวได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมต้องการเพียงเครื่องประดับมูลค่า สี่หมื่น หยวนที่ซื้อให้เธอ และเงินสดจำนวน หนึ่งแสน หยวนคืนเท่านั้น ทางนี้นายโหก็ยังได้เล่าเรื่องราวของการแต่งงานที่ล้มเหลวของทั้งคู่ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของจีน ทำให้ชาวเน็ตต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงค่าใช้จ่ายในการจัดการแต่งงานที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเป็นการจัดงานในเมืองเล็กๆในชนบทเท่านั้น